สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพ้อกันกับฟางอีกแล้ว มื้อนี้ฟางจะมาจัดให้ตามคำขอที่พี่ๆบอกว่า ฟางคือบ่ผ่าแตงโมกลางสวนให้เบิ่งเลย ฟางเสียดายเหรอ ย้านผ่ามาแล้วมันบ่สุกบ่ ฟางเสียดายบ่ คือบ่เห็นคลิปฟางผ่าแตงโมให้เบิ่งปานใดเนาะค่ะ ฟางอยากจะมาบอกตรงนี้เลยว่า เป็นหยังฟางคือบ่ผ่า หนึ่ง ฟางลืมเอามีดออกมานำค่ะ สอง ฟางกะเก็บไปผ่ากินอยู่เฮือนนะคะ แต่ว่ามันมีคลิปอยู่แล้วค่ะ อยู่บ้านฟางกะผ่าให้เบิ่งอยู่ แต่มันเป็นคลิป 2-3 ปีที่แล้วค่ะ เพราะว่าช่วง 2 ปีที่แล้วที่ผ่านมาฟางบ่ได้ปลูกแตงโมเนาะค่ะ อันนั้นจะเป็นคลิปเก่าๆ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ย ฟางก็เพิ่งจะเริ่มปลูกปีนี้ เพราะ 2 ปีที่ผ่านมาก็คือว่าพ่อฟางป่วยเนาะค่ะ ตาฟางก็ป่วยก็เลยบ่ได้ปลูกแตงโมกันเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้ฟางก็จะมาจัดให้ตามคำขอ เพราะฟางพกมาแล้วเด้อ เช้านี้ฟางบ่กินข้าวเช้าเพื่อที่จะมากินแตงโมเลยเด้อค่ะ ไปกันค่ะ ฟางเจอลูกที่แดงแล้วเนาะค่ะ แต่ว่าก็ยังอาจจะบ่ทันได้แดงจัดปานใดเนาะค่ะ แต่ว่าถือว่าแดงแล้ว มือมันเริ่มแห้งแล้วค่ะ เวลาสังเกตในการเก็บแตงโมแดงบ่แดง เบิ่งง่ายๆเลยค่ะ ก็ให้เบิ่งมือแตงโมตรงนี้เด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่ มือแตงโมตรงนี้ นี่ พี่จะเห็นว่า เนี่ย มันแดงแล้วค่ะ ถ้ามันแห้งแบบนี้แปลว่ามันแดงแล้ว แต่ว่าถ้าจะมันแห้งหมดตรงนี้เลย อันนี้จะแดงจัดมากเลยนะคะ นี่จะสุกจัดแล้ว ถ้าเก็บในแบบที่แห้งแบบแห้งไปเลยแบบนี้ ไส้อาจจะล้มได้นะคะ แตงโมสุกเกินขนาดก็จะไส้ล้มได้เนาะค่ะ ถ้าเฮาเก็บประมาณนี้เฮาก็พอกินค่ะ โอเคเลย นี่ ฟางก็จะมาผ่าลูกใหญ่ลูกนี้ให้พี่ๆเบิ่งกันเนาะค่ะ ฟังเสียงค่ะ เสียงเหมือนแบบ จะบอกว่ายังไง อิ่มน้ำมากๆเลย เดี๋ยวมาผ่ากันค่ะ ไผจะกินซอยฟาง ฟางคือจะกินหมดละลูกบักใหญ่ เล่นลูกใหญ่ซะด้วยนะฟางเนี่ย นี่ละค่ะ เห็นบ่ มันมีขี้ฝุ่นบ่น้อ <laughs> ขอเปิดนี่ก่อนนะคะ เดี๋ยวเผื่อผ่ามาแล้วฝุ่นตกใส่แตงโม แหง ไม่ไหว ไม่ไหว นี่จะเห็นบ่ค่ะ นี่คือสวนแตงโมของฟางเลยนะคะ ป่าแตงโมของฟาง เฮาก็มาผ่ากันเลย เดี๋ยวว่าฟางลีลาอีก ไม่ได้ ไม่ได้ ฟางต้องรีบแล้ว แน่ โอ้ เสียงกรอบมากเลย นี่ สุดยอด แดงเด้อค่ะ นี่เห็นบ่ นี่แหละ ให้เก็บแบบมือแห้งๆแบบนี้ รับประกันได้เลยว่าแตงโมพี่แดงแน่นอน แต่ถ้าพี่ไปเก็บแบบมือที่บ่แห้ง มือยังเขียวๆอยู่น่ะ มันก็บ่แดงนะคะ ผ่ายังไงให้ไม่ออก ฟังเสียงค่ะ กรอบมาก ว้าว เห็นบ่คะ เห็นหรือยังว่าแตงโมฟางแดงดีมาก โอ้ แดงประมาณนี้ล่ะค่ะ นี่ กำลังพอกินเลย แหงบ่เนาะ <laughs> ขี้ดิน ขี้ดิน ไม่ไหว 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 นี่เห็นบ่ค่ะ ประมาณนี้เลย อาวุธฟางอยู่ไส นี่ค่ะ มาแล้ว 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 มีกระปุกเก็บในนำเด้อค่ะ <laughs> เก็บในพันธุ์ค่ะ ฟางจะเอาไปปลูกต่อ ฟางอยากได้พันธุ์นี้ จินตหราลูกดำแบบนี้ ฟางว่ามันดีมาก มันทนต่อแดดต่อฝนได้ดี บ่ค่อยเน่า บ่ค่อยแตก นี่ แต่เก็บไว้ได้อีกสักพักก็ได้นะคะ อันนี้พี่จะคิดว่าถึงเปลือกหนาปะค่ะ ฟางว่าบ่หนานะ สำหรับฟาง โอเคเลยพันธุ์นี้ มันทนแบบต่อแดดต่อนี่ได้ดีมากๆ ผู้ใดจะกินนำฟางค่ะ ฟางให้กินคำแรก ว้าว มาค่ะ มาหาฟางกัน แตงโมกับฟางมาค่ะ หวานค่ะ แต่ว่าจะบ่หวานจัดขนาดนั้นเนาะค่ะ แล้วก็หวานพอกินโอเคเลยค่ะ ฟินมาก ดีมากค่ะ ดีมากๆเลย ฟางบ่ฮู้ว่าเมื่อกี้จะเห็นฟางชัดหรือเปล่า เพราะฟางหันกล้อง นี่ล่ะค่ะ ฟางมาผ่าให้เบิ่งแล้วเด้อ แตงโม แตงโม มากินสู้พร้อม ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปจัดการลูกนี้ให้หมดก่อนเด้อค่ะ ฟางก็จะเอาเข้าไปกินอยู่ฮ่ม ตอนนี้แดดมาก นั่งกินอยู่นี่บ่ไหว ส่วนคลิปนี้ฟางก็ต้องขอตัวไปแค่ส่ำนี้ก่อนนะคะ ผู้ใดอยากเห็นฟางพามานั่งกินแตงโมโชว์ เดี๋ยวคลิปว่างๆค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ ส่วนคลิปนี้ฟางขอตัวไปแค่ส่ำนี้เด้อค่ะ ผ่าให้เบิ่งแล้วเด้อ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันกับฟางใหม่ในคลิปหน้าค่ะ